อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี สาธุนิมนต์นั่งนะครับนิมนต์นั่ง ตอนที่เรารับความรู้ต้องนั่งยังไงครับ เสียงดังหรือเสียงเงียบ ใช้อะไรฟัง ใช้ปากหรือใช้หู ใช้หูหรือใช้ปาก ใช้ปากฟังใช่ไหม ใช้หูเพราะฉะนั้นตอนพระอาจารย์ให้ความรู้ต้องไม่มีเสียงนะครับโยมจะได้ฟังด้วยโยมจะได้รับความรู้ด้วยทราบไม่ทราบ ทราบไม่ทราบ ครับผมก็โอกาสนี้ขอโอกาสขอเมตตา
เดินทางมา ก็ถือว่าเหนื่อยพอควรเนาะ อาจารย์ก็ในนาม พระสงฆ์คณะสงฆ์วัดอรุณราชวรารามนะครับขอ กราบพระเถรานุเถระคณะครูบาอาจารย์ ตลอดจนถึงขอเจริญพร บรรดาญาติโยมทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายเป็นมงคลดีงามอีกปีหนึ่ง ซึ่งก็ทราบมาว่าน้องสามเณรทุกองค์การที่บรรพชาก็ได้มาเยี่ยม ชมที่วัดอรุณแห่งนี้เป็นประจำอยู่ทุกปีเนาะ เบื้องหน้าของน้องสามเณร เบื้องหน้าในพระอุโบสถหลังนี้นะครับก็คือหลวงพ่อพระพุทธรูปพระประธานมีนามเป็นมงคลซึ่ง องค์พระมหากษัตริย์ได้พระราชทานนาม พระพุทธรูปพระประธานองค์นี้ว่าหลวงพ่อพระพุทธธรรมิสวราชโลกธาตุดิลก เป็นพระพุทธรูปพระประธานประจำพระอุโบสถหลังนี้ สำหรับวัดอรุณราชวรารามนี้เป็นวัดเก่าแก่ อุโบสถหลังนี้สร้างมาตั้งแต่ครั้งสมัยรัชกาลที่ เอาเก่าแก่มากนะครับรัชกาลที่หนึ่งเลย รัชกาลที่หนึ่งพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ท่านได้มีพระราชดำริให้สร้างพระอุโบสถหลังนี้เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบสังฆกรรมของพระภิกษุ เช่นพระที่จะมาบวชเป็น กุลบุตรที่จะมาบวชเป็นพระมาบวชตรงนี้ โดยเฉพาะพระอุโบสถหลังนี้มี ใช้เป็นสถานที่สำคัญก็คือกฐินพระราชทาน แล้วก็สำคัญกว่านั้นก็มีกฐิน ทางชลมาร เรียกว่าขบวนพยุห ยาตราทางชลมาร คือแห่ผ้ากฐินทางเรือใครสามเณรยุคไหนเคยเห็นออกข่าวบ้างแห่กฐินทางเรือที่มีเรือสุพรรณหงส์ กระบวนแห่ทางเรือพระเจ้าแผ่นดินท่านทรงเสด็จ ทางน้ำเพื่อมาถวายกฐินก็ณพระอุโบสถหลังนี้เนาะ ในจังหวัดกรุงเทพมหานครของเราหรือว่าในประเทศไทยของเราที่ยังมีแห่กฐินทางเรือก็มาทอดถวายที่วัดบรมแห่งนี้เนาะ อุโบสถหลังนี้สร้างสมัยรัชกาลที่หนึ่ง มาสำเร็จในรัชกาลที่สองนะครับรัชกาลที่สองมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า นภาลัย รัชกาลที่สอง มีอะไรเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายว่าอุโบสถหลังนี้รัชกาลที่สองท่านได้สมโภชนะครับก็คือที่ฐาน แท่นพระประธานนะครับที่ผ้าทิพย์ที่ยาวลงมาที่แท่นข้างในนั้นบรรจุพระบรมอัฐิของรัชกาลที่สองอยู่ นะตรงที่ หลังพัดใบโพนะครับสีดำๆหลังพัดพุทธไปข้างหลังนั้นจะเป็นที่เก็บพระบรมอัฐิของรัชกาลที่สองอยู่ครับ แล้วก็ มีอะไรสำคัญอีกอุโบสถหลังนี้ที่สำคัญก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ภาพจิตรกรรมฝาผนังนี้เล่าเรื่องพุทธประวัติ พุทธประวัติคือประวัติของใครเอ่ย ประวัติของพระพุทธเจ้านะครับเริ่มตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแสดงปฐมเทศนา นะครับเหตุการณ์สำคัญต่างๆเกี่ยวเนื่องกับชีวประวัติของสมเด็จพระบรมศาสดานะครับแล้วก็ตรงระเบียง หน้าต่าง พูดถึง ทศชาติหรือว่าสิบชาติที่ก่อนที่จะมาเกิดเป็นพุทธเจ้า คือในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างอะไรมาบ้างสิบชาติด้วยกันนะครับเช่นเกิดเป็นสุวรรณสาม เกิดเป็นเตมีใบ เกิดเป็นพระเวสสันดรเกิดเป็น มโหสถเกิดเป็นมหาชนกใช่ไหมครับเรียกว่าพระเจ้าสิบชาติในเบื้องหลัง ของพระอาจารย์เนี่ยตรงหลังนี่เรื่องอะไรเอ่ยมีเรือด้วย ข้างหลังพระอาจารย์มีเรือ ต้องเรื่อง มหา มหาชนกมหาชนกที่มีนางเมขลานะครับมหาชนกไปนั่งเรือไปล่องแพแต่กลางทะเลก็เลยว่าย ข้ามทะเลมาโดยมีนางเมขลาคอยช่วย อันนี้ก็คือในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าของเราได้เกิดมาบำเพ็ญบารมี10 ทัศทานเป็นต้นเนกขัมมะรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา เหมือนกับน้องสามเณรนี่เลยเป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้าอย่างเช่นน้องสามเณรบรรพชาก็พูดถึงเรื่องอานิสงส์ของการบรรพชาเป็นสามเณรอย่างนี้เป็นต้นก็เรียกว่าการบำเพ็ญบารมีนั่นเอง ทีนี้การบำเพ็ญบารมีมี3อย่างด้วยกัน อันหนึ่งคือบารมี2อุปบารมี3ปรมัตถบารมีบำเพ็ญยิ่งยวดถวายชีวิตเป็นต้น เฉพาะในพระอุโบสถหลังนี้ก็มีสาระสำคัญย่อๆให้กับลูกๆสามเณรได้ ทราบเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาอย่างเช่นนี้ก่อนเนาะเพราะว่าเราจะอยู่ทำวัดที่นี่ด้านหน้าวัดใช่ไหมอาจารย์ 5:30 อันนี้4 โมงพอดีเลย เดี๋ยวให้นักเรียนพักอิริยาบถไปเรื่อยๆแล้วฟังบรรยายเกี่ยวกับประวัติวัดก่อนเนาะเดี๋ยวค่อย 5:30 ค่อยเดินทางออกไปที่ ลานพระศรีมหาโพธิ์หน้าพระปราง และมีของสำคัญ เบื้องหน้าก็มีพัดยศนะครับพัดยศคือเห็นสีดำๆสีดำๆลูกข้างในเลยมีพัดยศที่บุรพมหากษัตริย์ได้ถวายบูชาพระประธานนะครับสันนิษฐานว่าคือถวายมาตั้งแต่ครั้งสมัยรัชกาลที่4ที่5รัชกาลที่5เป็นต้นมานะครับถวายพระยศบูชาพระประธานเป็นต้นเพราะนั้นสังเกตพระอุโบสถ ที่เป็นพระอารามหลวงชั้นพิเศษให้สังเกตโน่นเลยครับ ที่ร่มที่กลางที่ฉัตรนะครับที่ฉัตรหรือว่าร่ม ของวัดอรุณมีอยู่กี่ชั้นพวกเราลองนับดูมีกี่ชั้นฉัตร ที่สีเหลืองๆที่กลางกั้นพระเศียร เท่าไหร่ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ถูกต้องเลยนะครับ ล่าสุดนี่คือ พระบาทสมเด็จในหลวงรัชกาลที่9นะครับได้มา อัญเชิญฉัตรเก่าที่บุรพมหากษัตริย์ ทรงทำถวายอุทิศพระพุทธรูปตรงนี้นะครับได้อัญเชิญลงมาบูรณะแล้วก็อัญเชิญขึ้นไปใหม่นะครับเพราะนั้นรู้ได้แน่นอนเลยว่าวัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นพิเศษก็เพราะเหตุได้ว่ามีฉัตรทั้งหมด9ชั้นด้วยกันนะ มีอยู่ไม่กี่วัดนะครับที่เป็นอารามหลวงชั้นพิเศษมีวัด โพท่าเตียนใครเคยไปมาแล้ววัดโพยกมือ พระนอนใหญ่วัดโพเอามือลงนะครับ มีวัดโพ วัด มหาธาตุ วัดสุทัศน์ วัดอรุณแล้วก็วัดพุทธบาทสระบุรี วัด นครปฐมพระปฐมเจดีย์แล้วก็อีกวัดหนึ่งนะครับมีประมาณ 5-6 วัดด้วยกันเนาะที่เป็นอารามหลวงชั้นพิเศษ วัด น้องสามเณรใครรูปไหนเคยมาที่วัดอรุณแห่งนี้แล้วยกมือเคยมาแล้ว ไม่มากนะครับเอามือลงที่เหลือก็ยังไม่เคยมาก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่พวกเราได้มาเยี่ยมมาชม สถานที่สำคัญของประเทศไทยของเราเกี่ยวเนื่องด้วยศาสนาและวัฒนธรรมด้วยเนาะเพราะนั้นรู้ได้แน่นอนว่าเดิมทีตรงนี้เป็นพื้นที่ของวังนะครับชื่อว่าวังของพระเจ้าอะไรเอ่ยสมัยธนบุรี พระเจ้าตากสิน ตากสินมหาราชนะครับ พระองค์ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรีเมื่อปีพ.ศ. 2311 นะ 2311ลองบวกลบคูณหารดู2311เป็นปีที่ พระเจ้าตากสินท่านปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินกรุงธนบุรี2311เอาไปลบกับ2567เป็นเท่าไหร่ลูกกี่ปี คำนวณ2567ลบ2311เหลือเท่าไหร่ คำนวณ 2567ลบ2311เหลือเท่าไหร่246 ปีก็ถือว่ายาวนานนะครับ200 กว่าปีแล้วเห็นไหมเนาะเพราะนั้นเดิมทีพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่วังนะครับเป็นวังของพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือว่าพระเจ้าตากไม่มีพระสงฆ์สามเณรอยู่อาศัยเหมือนกับวัดพระแก้วทุกวันนี้มีเณรมีพระเณรอยู่ไหมครับ ไม่มี มีแต่วัดนะครับเป็นวัดในวังวัดพระแก้วนะครับตอนที่อัญเชิญพระแก้วมรกตจากต่างบ้านต่างเมืองมาอันดับแรกก็มาอยู่วัดนี้ก่อนนะครับปีพ.ศ. 2322 2นะครับได้อัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบางมาประดิษฐานไว้ณจุดนี้นะครับคือสร้างมณฑป เป็นไม้เทิงมณฑปขึ้นมาแล้วก็อัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานตรงกลางนี่นะครับหลังจากที่อัญเชิญไปสมโภชหน้าพระปรางแล้วก็อัญเชิญไปไว้ที่ พระบรมมหาราชวังหรือว่าวัดพระแก้วนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปเลยเนาะก็มีพระราชดำริให้สร้างพระอุโบสถทับณสถานที่พระแก้วได้มาประดิษฐานอยู่เป็นครั้งปฐมนะครับครั้งแรกเนาะ หลังจากนั้นปี 2325 นะครับได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เนาะกรุงรัตนโกสินทร์ปี 2327 ได้อาราธนาพระเข้ามาอยู่ที่วัดแจ้งแห่งนี้นะครับ นิมนต์พระสงฆ์จากวัดระฆังโฆสิตารามนะครับได้มาอยู่เป็นครั้งแรกแต่ก่อนเป็นวัดเฉยๆเป็นวัดในวังนะครับที่มีพระเณรอยู่เนาะปี 2327 ก็นิมนต์พระสงฆ์จากวัดระฆังมาอยู่นะครับโดยการนำของพระเดชพระคุณพระมหาโพธิวงศาจารย์นะครับ พร้อมด้วยคณะมาอยู่จำพรรษาเป็นครั้งแรกเนาะเมื่อ200 กว่าปีที่แล้วนะครับพวกเราเกิดหรือยัง200 กว่าปีนี่ยังนะยังไม่เกิดนะครับโอ้ผ่านยุคผ่านสมัยมายาวนานนะครับ ทีนี้ ความสำคัญอันที่สองมีอะไรเป็นจุดเด่นวัดอรุณพวกเรามาสังเกตมาวัดอรุณแล้วเห็นอะไรเป็นที่โดดเด่นอะไรครับ เจดีย์ใคร อะไรลูกพระพุทธรูปมีอะไรอีก เหรียญ10เหรียญ10ถูกต้องเลยมีอะไรอีกที่เป็นจุดเด่นวัดนี้ จุดเด่นนอกจากเจดีย์อะไรครับ ฮะ วัดอรุณ โอ้ ถูกต้องเลยวัดแจ้งใช่ไหมลูกถูกต้องเลยเพราะวัดแจ้งเป็นวัดแห่งแสงสว่างนะครับ นะ แม่น้ำเจ้าพระยาถูกต้องมีอะไรอีก อะไรนะลูก ผูกพันกับ วัดไหน ผูกพันกับวัดระฆัง ผูกพันกับวัดโพธิ์อะไรลูก ต่างชาติเยอะถูกต้องนะครับมีอะไรอีก กิจกรรมฝาผนังโบราณครับผมเก่าแก่สมัยรัชกาลที่3เลยถูกต้องครับ มีอะไรอีก ก่อสร้างในยุคนี้พอดีใช่ไหมพ่อผ่านเวลามายาวนานนะ รูปปั้นยักษ์ถูกต้องครับปั้นยักษ์ก็ยักษ์สองตนนี้เป็นต้นแบบที่เอาไปสร้างวัดอื่นๆนะครับมาเอาแบบที่นี่ถูกต้องครับเรียกว่ายักษ์วัดแก้ง หรือว่าท้าวเวสสุวรรณเนาะถูกต้องครับดีมากเลยมีคนอื่นไหม ที่สังเกต ว่ามาวัดแจ้งหรือวัดอรุณแล้ว ประดับตกแต่งด้วยกระจกเครื่องลายครามเครื่องเบญจรงค์ถูกต้องครับที่พระปรางเลยที่พระปรางองค์ใหญ่นะครับก็จะเอาพวกเครื่องเบญจรงค์พวกเครื่องถ้วยลายครามสมัยรัชกาลที่3นะครับแล้วเรานำเข้ามาจากประเทศ ถูกต้องครับนำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับเพราะสมัยนั้นบ้านเมืองเรายังไม่มีเครื่องมือที่จะทำถ้วย พวกเครื่อง ลายครามต่างๆยังไม่มีนะครับต้องนำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ มีอะไรอีกสังเกตเห็น อะไรลูกฮะ เก่าแก่นี่เริ่ม มีในจารึกประวัติศาสตร์นะครับถ้าพูดถึงพื้นที่ตรงนี้มีความเก่าแก่เมื่อตั้งแต่ปีพ.ศ. 2280 นะครับนานไหม 2280 นะครับเริ่มมีบันทึกจารึกสถานที่ตรงนี้นะครับว่าเป็นบ้านเป็นเมืองมาก่อน ลองคำนวณดู2567ลบ2280กี่ปี2567เอาโทรศัพท์หรืออะไรคำนวณ2567ลบ2280เท่าไหร่กี่ปี เก่าแก่ยาวนานนะครับเนาะ เก่าแก่นะครับนู่นแหละเริ่มมีฝรั่งเข้ามานะครับคณะโปรตุเกสคณะอะไรที่เขาเอาเรือบำปั่นเข้ามานะครับ 300 กว่าปี387 ปีนะครับนี่ก็เริ่มมีบันทึกแล้วว่าตรงนี้เคยมีผู้คนเข้ามาอยู่อาศัยนะครับเป็นเมืองเก่าเมืองธนบุรีนะ แล้วก็มีพวกคณะชาวต่างชาติมาทำแผนที่ทำอะไรเพราะที่นี่มี เขาเรียกว่ามีอะไร มีกำแพงเขาสร้างกำแพงเมืองขึ้นมา ที่เป็นหอรบนะครับเป็นหอรบขึ้นมาตรงนี้อยู่ตรงที่วังพระเจ้ากรุงธนบุรีเอาไว้สังเกตการว่าถ้ามีเรือต่างชาติเข้ามาป้อมปืนใหญ่ใช่ไหมสร้างป้อมปืนใหญ่ชื่อว่าป้อมวิชัยเยน ป้อมพระยาวิชัยเยนสมัยอยุธยานะครับแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อจากป้อมพระยาวิชัยเยนเป็นป้อม พระยาป้อมพระวิชัยประสิทธิ์นะครับทุกวันนี้อยู่ที่วังเดิมตอนนี้ยังมีอยู่เนาะ ครับผม อ๋อธรรมดาลูกเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะเพราะนั้นเราต้องระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวังเพราะมีนักท่องเที่ยว มาจากทั่วโลกเลยมาจากทุกทวีปทั่วโลก อ๋อตรงนี้เป็นวัดโบราณลูกน่าเห็นใจนะ วัดนี้เป็นวัดที่โบราณหน่อย อะไรลูก อะไรลูก เกี่ยวกับอะไรเอามาเราช่วยกันอ่าน